ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นิ้งกลับมาอีกแล้วนะคะกับ Black Shine เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานั่นเองนะคะ เป็นไอเทมที่นิ้งขาดไม่ได้จริงๆ เป็นเซตที่สองนะคะ เซตแรกที่ได้มาสามสีนะ ก็ใช้หมดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คือใช้ทุกวันจริงๆนะคะ ขาดไม่ได้เลย ซึ่งวันนี้ค่ะนิ้งจะมาสาธิตการใช้นะคะ วิธีการใช้และผลลัพธ์ของเจ้า Black Shine มาสคาร่าล็อกคิ้วตั้งนะคะ ว่ามันปัวปังยังไงมาค่ะ เริ่มจากสีใสกันก่อนเลยนะคะ